มาต่อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้พอดีแกงแซ่บแล้วจ้า เจ้ามา โอ้ยตายเอาเลยไปเอา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพี่น้อง เอามา หักแหนงหน่อไม้อีกเลยเด้อจ้า แหนงหน่อไม้กำลังออกเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่แหนงสวยๆทั้งนั้นเลย แบบจ้ะ มีแต่แหนงงามๆนะจ้ะเนาะ สวยงามๆมีแต่แหนงบวบด้วยจ้ะพี่น้อง พาหักแหนงหน่อไม้แกงด้วยจ้ะพี่น้อง แหนงสวยๆจ้ะ ตัดแต่งไว้แล้วพี่โอ้ยยาวหมดเลย ตัวนี้ ถอยลูกระวังถึกเนี่ย หมดความงามจ้ะพี่น้อง โอ้ยมือกล้องใหม่ได้อจ้ะพี่น้องวันนี้ ยาวมาเลยเนาะน้องเนน้องนินเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเพิ่นเห็นอยู่เนาะมาน้องนินดับมาลูกแทบมาเนี่ย โตเลยจ้า เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นจ้ะ
โอ้ย สวยๆจ้ะมาตัวพี่ลูก มาไปเลย มาเรื่อยๆ เห็นไหมยังเห็นบ้างไหมนะ
เห็นจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง แหนงบวบจ้า โอ้ยยาวแล้วอันนี้ ว้าวยาวนะ ตัวพอดีนี่แหละ เธอมาลูกเธอมาเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็น
ซ้ำ
มาต่อจ้ะพี่น้อง มันตะแหน่งพอดีแกงแซ่บแล้วจ้า เธอมา ป๊าดมีตะแหน่งบวบด้วยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าเราหักแบบนี้แห้งจะแตกกว่าเดิมแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ขึ้นข้างบนลูกนี่ข้างบน ตัวสูงอยู่เนาะ ยาวไว้ไว้ เดี๋ยวค่อยเอามีดฟันลง หักออกเลย ยาวขนาดจ้ะพี่น้อง สวยๆ หักออกแต่งเลยจ้ะพี่น้อง เอาไปกินรอบหน้าจ้ะ อันนี้ของสาวนิ่มเลยจ้ะพี่น้อง มาเอาพี่ลงมาเลย เห็นปะ
เห็นจ้า
สูงขนาดหน่อไม้ก็ได้ จงยาวก็สานิ่มก็ได้ ตัวนี้ลูก เห็นปะ
เห็นจ้า
พูดเอาข้างบนเลย โอ้ยหลายขนาดนี้พูดแป๊บ งามขนาดพูดไปเอาพุ่นมาเลย เดี๋ยวนะเอาไป กำลังโผล่ก็ยังเนาะ รอมันแตกก่อนเลย มาเบิ่งผลงานของเรานะ โอ้ยัง เดี๋ยวหลายเลยจ้านี่โอ้แกงหม้อบักใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง แกงหม้อบักใหญ่เลย พาพี่น้องแกงหน่อไม้ ยามเที่ยงเลยจ้ะ กลับก่อนนะ นี่ สำนีบ่ต้องทุบเด้อจ้ะพี่น้องสาวลุง บ่ทุบเด้อจ้ะรุ่นนี้ แกง แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ไปแกงใส่เห็ดหูกระตันเด้อจ้ะ ใส่เห็ดหูหนูเนาะ จังแซ่บจ้ะพี่น้อง หักไปเลย โอ้หักซ้ำ จักฟ้าเอาไปใส่ดอก
ยายหมูรักจ้ะฟ้าวเอา
<laughs> มีดเพิ่งกับเบอร์คมมีดสามเหลี่ยม อ่อนขนาดนั้นน้องนินเนาะ
แม่นจ้ะ
ทุบ แกงแซ่บๆจ้ะพี่น้องแกงฮ้อนๆเนาะสดฮ้อนๆเนาะน้องนินเนาะ
แม่นจ้ะ
แกงกินหลายคนจ้ะพี่น้อง อ้าว เล็บยาวสุด เสร็จก็ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องไปจ้ะไปทุบ แล้วก็ต้ม ใส่สากกระเบือทุบเลยได้จ้ะพี่น้อง อันใหญ่ทุบเนาะน้องนิน
แม่นจ้า
อันน้อย ทุบพอต้องบุบเลยจ้ะพี่น้องสำนี้แหละพอดีแซ่บ อันนี้บทุบเลยจ้ะพี่น้อง หั่นมาพี่น้อง เลยจ้ะ อันนี้เลือกใส่เลยแกง แซ่บจ้ะพี่น้องรุ่นเนี่ย แต่รุ่นนี้จะทุบจักหน่อยได้จ้ะ แกงร้อนๆแซ่บเนาะ ไปต้ม ได้ เอาน้ำอย่างใส่อ่ะ
ถั่วยา ถั่วยาตบ
แกงหน่อไม้ลูกแกงหน่อไม้
ลุงใส่พริกน้ำบ่
ใส่เลยลูกบ่ใส่กับบ่ใส่แหล้ว แต่เอาใบผักหวานนะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดยานางเนาะบ่ต้มเนาะ
จ้า
เฮ็ดได้คือเก่าจ้ะ กระเขียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ
ใช่
นี่แหละ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้องปลากินไหมจ๊ะ
ลองกินไหมลูก
กินค่ะ
กินค่ะ ใส่ปลาร้าต้มนะจ๊ะพี่น้อง
แล้วก็คนให้เข้ากัน
จ้า
แล้วก็ใส่เห็ดไปด้วย
ปลาสไลด์นะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วก็ฟักทองด้วยจ้ะพี่น้อง
ใส่ลงไปเลย
เดี๋ยวให้อันนี้สุกกับบ่ต้อมเดี๋ยวเซฟถ้าเปื่อยก่อนสิบ่แซ่บปานใด
หลังจากน้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่ฟักทองลงไป
เราฟักทองสุกเนาะบ่ต้อมปานใด
รอฟักทองสุกเราก็กินได้เลย ปลาแดกเราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะสาวลุงเนาะ
จ้าใส่แล้วจ้ะ
แต่ไปรอดูตอนชิมเนาะ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
น่ากินบ่จ้ะพี่น้องเสร็จแล้วเด้อจ้า ฟักทองกะ เริ่มเปื่อยแล้วจ้ะพี่น้องพอแล้วจ้ะถ้าเปื่อยอะไรก็ สิบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะ อันนี้ ผักอีแยะเด้อจ้ะพี่น้อง หรือใบ ลำแย่เนาะภาษาทางภาคใต้พี่ห้องหรือว่าคนไทยพี่น้องคนห้องจ้ะ ใส่ละลายจ้ะพี่น้องจังหอม ไปใส่เลยน้องเจ้า หอมจ้ะพี่น้อง
ไม่ใส่มันเลยเหรอ
ใส่เด้ หอมหอม หอมมันเนาะเจ้า
หอมอยู่จ้า
น่ากินบ่จ้ะพี่น้อง
กำลังร้อนๆเลย
ชิมกันเด้อ แซ่บแซ่บ
เป็นจั่งใด
มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวยามเที่ยงนำกันนะจ๊ะ
ข้าวยามเที่ยง วัด
พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า พอแล้ว
นี่แซ่บๆพี่น้อง
อย่าเผาอย่าเผา นี่จ้าพี่น้องหน้าตาน่ากินอยู่ป่ะจ้า จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง